หืม
กองเตยหรือกองตันไม่รู้
อยากให้ไปด้วยไหมล่ะ
ไปไหม
เดี๋ยวชมพู่กระดาษพี่ เอาพูดหน่อยสิอ๋ออันนี้คือเกาเหลาลูกชิ้นล้วนใช่ไหม
ใช่
อ๋อห้าสิบบาท โอ้โหห้าสิบบาทอิ่มอิ่มนะครับพี่น้อง อิ่มอิ่มแน่นอนห้าสิบบาทนะ นี่กินกินอยู่บน นี่บ่อน้ำเลยนะกินอยู่บนบ่อน้ำ เห็นไหม อ่ะดูเลยกินกินอยู่บนบ่อน้ำ บ่อน้ำมีปลาด้วยนะครับครับ เดี๋ยวหาปลาก่อนนี่ครับมีปลาช่อน เออมีอีกมีอีกหลายตัวนะครับแต่ว่าน่าจะนอน ไอ้กบกบเห็นกบไหมครับกบแน่กบสบายดี มาดูพดกินต่อดีกว่า เมื่อกี้น้องโชว์กินลูกชิ้น สองลูกพร้อมกันมาแล้วนะครับ ท่านใดอยากจะติดตามก็ ไปดูคลิป ก่อนหน้านี้นะครับแล้วจะเห็น เขาใช้ความสามารถวิริยะ นะ ในการโชว์ได้ จริงๆแล้วเราเรานอกจากเกาเหลาก๋วยเตี๋ยวด้วยใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวก็คือใส่เส้น
ใช่
แล้วเรามีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยใช่ไหม
ใช่
เอ่อก๋วยเตี๋ยวเรือของยี่ห้ออะไร
ไม่รู้
กระจังกระจัง โอ้โหไม่รู้ได้ไง เดี๋ยวฟันก็หายเหยินหรอก กระจังมีก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นหมี่ก๋วยจั๊บเวียดนาม ก๋วยจั๊บยวนคือก๋วยจั๊บเวียดนามถูกไหม
เมื่อไรจะมีโกจับเวียดนามกินอีก
จะอีกสองวันอีกสองวันอีกสองวันของมาถึงนะ
เออ
แล้วก็มาชิมกันดูว่าโอเคไม่โอเค แต่ถ้าเกิดมันไม่โอเคเนี่ยจะสั่งตรงจากเวียดนามมาให้เลยนะครับ เพราะว่าเราก็มีท้ามีโน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำงานหนูให้พี่เอ่อ ช่องหนึ่งเหมือนก๋วยจั๊บเวียดนามเหมือนเหมือนเฝอเวียดนาม
เขาทำเฝอ
เอามาช่องหนึ่งให้พี่ชิม
อ่าก็ให้เขาบอกด้วยว่าจะมาส่งอะไรยังไงหรือซื้อที่ไหน
ก็เดี๋ยวหนูเอามาชิมในดูว่าอร่อยหรือไม่อร่อยก่อน
อ่าว่ามันจะอร่อยเท่ากันไหมถูกไหม แล้วถ้าเกิดว่ามันอร่อยก็เอามาเลยจัดมาเลยจัดมาเป็นซองมันเป็นซองอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าเรื่องหมูเรื่องลูกชิ้นเราก็มาใส่เพิ่มเอา
ใช่ใช่
แต่ว่าในซองก็จะเส้นมีเฝอมีเครื่องปรุงเรียบร้อย
มีกันร้อยเลย
นั่นแหละนั่นแหละจัดให้เลยนะครับสำหรับร้านจัดเต็มจัดให้ได้อยู่แล้วพี่น้อง มันจัดให้ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวท่านถ้าเกิดไปซื้อโดยตรงเนี่ยมันจะไม่มีหมูไม่มีลูกชิ้นไม่มีไก่ไม่มีเนื้อให้นะครับ
ใช่
แต่ถ้าเกิดสั่งผ่านร้านจะเต็มเนี่ยเราจะเป็นคนปรุงคนลวก แล้วก็ แล้วก็ใส่ทุกอย่างให้ไม่ว่าท่านต้องการอะไรใส่ได้หมดแล้วก็ใส่ได้ไม่อั้นด้วย โอ้ไฟ
ที่เรามากินคำสองคำนะด่าตายหา
เขาซื้อกินเองค่ะ
ต้องเลย
เขาซื้อ
ก็ ลูกชิ้นหมู
เดี๋ยว จ่ายตังค์ยัง
จ่ายแล้ว
อ่ะมึงมึงหัดหัดซื้อกิน อ่ะที่พูดเนี้ยพูดอร่อยไหมอะไรยังไง
อร่อยมากเลยค่ะ
อ่าโอเค ต่อสิ
หมาไม่แดก
เฮ้ยกำลังถ่ายคลิป นี่
หยอกเล่นเหรอ